สวัสดีครับ ต่อไปข้อ สิบสี่ ครับ รางเหล็กวงกลมรัศมี R ตั้งแนวดิ่ง วัตถุก้อนหนึ่งเริ่มต้นเคลื่อนที่ที่ตำแหน่งต่ำสุดของรางด้วยความเร็วต้น u วัตถุก้อนนี้จะเคลื่อนที่ตามรางวงกลมแนวดิ่ง โดยไม่ตกลงมาจะต้องมีความเร็วต้นอย่างน้อยที่สุดเท่าใดนะครับ เมื่อรางนี้ไม่คิดแรงเสียดทานนะครับ แล้วก็กำหนดค่าความเร่งจากแรงโน้มจากแรงดูดของโลกมาให้เป็น g นะครับ ตรงนี้ผมพิมพ์ตกไป โอเค ทีนี้เอาละ มีวงกลมนะครับ วงกลมแนวดิ่ง รัศมี R ก็จะมีวัตถุก้อนหนึ่งนะครับ เคลื่อนที่จากส่วนต่ำสุดของราง ด้วยความเร็วต้น u โจทย์ถามว่า u เนี่ยจะต้องมีค่าความเร็วอย่างน้อยสุดเท่าใดครับ จึงจะทำให้วัตถุก้อนนี้เคลื่อนที่เป็นวงกลมแนวดิ่งอยู่ได้นะครับ โดยไม่ตกลงมา ซึ่งตรงนี้เราต้องรู้เลยว่าค่าความเร็วต่ำสุดตรงตำแหน่งข้างบนนะครับ เราทำมาแล้วนะก็คือ จะต้องมีค่าต่ำสุดคือ square root ของ จี อาร์ ถูกไหม จี อาร์ เพราะฉะนั้นเราก็อ้างสองตำแหน่งครับ ข้างล่างนี้ผมอ้างเป็น A แล้วกันนะ ข้างบนก็เป็น B แล้วกัน จากกฎอนุรักษ์พลังงานผมก็บอกอ้างได้ว่า E ที่ A นะครับ เท่ากับ E ที่ B โดยผมใช้ A นะครับเป็นระดับอ้างอิง เพราะฉะนั้นที่ A ก็จะมีเฉพาะพลังงานจลน์อย่างเดียวคือหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี เอ กำลังสองถูกไหมครับ ขณะที่ตำแหน่ง B มีความเร็วนะครับก็คือหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี บี กำลังสอง และอย่าลืมว่าที่ B นั้นมีความสูงเมื่อเทียบกับ A ก็ต้องมีศักย์โน้มถ่วงเข้าไป เอ็ม จี เอช ที่ B นั่นเอง ทีนี้ผมก็เอา M หารตลอดได้ใช่ครับ เอา M หารตลอดได้ แล้วผมก็เอาสองคูณตลอด เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมันจะหลุดมาเป็น วี เอ กำลังสองเท่ากับ วี บี กำลังสองบวกสอง จี เอช บี นั่นเอง ทีนี้ที่ V ที่ A นะครับ ค่าความเร็วก็คือ u ถูกไหมก็เป็น u กำลังสอง ส่วนที่ B นะครับ ค่าความเร็วก็คือ square root จี อาร์ เมื่อเป็น v กำลังสองก็เลยเหลือ จี อาร์ ถูกไหมครับ บวกกับ สอง จี ความสูงที่ B นะครับ เมื่อวัดจาก A ก็จะสูงทั้งหมดเท่าไหร่ สอง อาร์ ถูกไหม ต้องวัดจากระดับอ้างอิงนะ เพราะตรงนี้ ตัวนี้ จี อาร์ ตัวนี้ สี่ จี อาร์ ก็ได้ จี อาร์ บวกกับ สี่ จี อาร์ ตัวนี้คือ u กำลังสอง เพราะจะได้ว่า u กำลังสองก็คือ ห้า จี อาร์ นั่นหมายความว่า u นะครับก็คือ square root ของ ห้า จี อาร์ นั่นเอง โอเคนะครับ ตอบนะครับ หนึ่งข้อ